จะบินไปพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เพื่อจะขอความร่วมมือ ในการปราบคอลเซ็นเตอร์ โอ้ยกูจะเป็นลม กูจะเป็นลม ประเทศจีนก็คือมหาอำนาจของโลก วันนี้เขากำลังมีประเด็นอยู่กับอเมริกา เขากำลังทำสงครามการค้า เขากวาดล้างอาชญากรในประเทศเขาจนเกลี้ยง แต่ว่าวันนี้นายกที่ไร้เดียงสากูครับ จะบินไปพบสีจิ้นผิง เพื่อจะขอความร่วมมือในการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โอ้ยเฮ้ยนี่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย คือแม่งโคตรตลกโคตรปัญญาอ่อนเลย ไอ้พวกหัวงอกที่มึงอยู่กับมึงมึงมึงไม่เตือนมั้งเลยเขาระดับโลก เขาจะมาคุยกับมึงเรื่องไอ้แค่คอลเซ็นเตอร์ส้นตีนเนี่ยโอ้ยมึงนี่แม่งไร้เดียงสาขนาดนี้เลยเหรอวะ มึงจะบินไปพบท่านสีจิ้นผิง เพื่อจะขอคุยเรื่องคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะเจ็ดเคนี่มึงไม่รู้เหี้ยอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย กูละอายชิบหายเลยอย่าเสือกไปนะมึง เสียดายงบประมาณ แล้วก็ที่มันคือมันน่าขายขี้หน้า เรื่องนี้เดียวมึงไม่มีปัญญาเลยไอ้แค่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ คือมันต้องพึ่งมหาอำนาจจีนช่วยเราปราบเลยเหรอวะฮะแม่งโคตรน่าอายเลยอะแล้วกูเห็นมึงหน้าละลื่นแถลงข่าวแบบนี้ มึงถามว่าเขาจะคุยกับมึงไหมเนี่ย ถ้ามึงบอกประเด็นนี้จะขอพบท่านสีเพื่อจะให้ขอความร่วมมือในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ว่าท่านนายกสีบอกมันเกี่ยวอะไรกับกู แล้วกูจะไปปราบยังไง ให้กูส่งเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์มาใช่ไหม มึงเพี้ยนไปหรือเปล่าวะเนี่ย มันไม่ได้เป็นปัญหาของจีนนะ มันเป็นปัญหาของไทย แล้วมันเกิดขึ้นในประเทศไทย มันไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศจีนเขาจะได้ช่วยมึงปราบได้ วันนี้มันเกิดที่ประเทศไทย มันเกิดที่ชายแดนไทย มันเกิดที่ประเทศเพื่อนบ้าน แต่ที่ประเทศเพื่อนบ้านเขาบอกก็มึงนั่นแหละ เป็นคนให้การสนับสนุนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ทั้งการขายไฟให้ ทั้งต่ออินเทอร์เน็ต ทั้งอะไรให้หมดทั้งหมด ก็ประเทศมึงนั่นแหละคือต้นเหตุ แล้วมึงจะไปขอความช่วยเหลือจากใครวะ วันนี้ประเทศเขาเนี่ยเขาขอความร่วมมือว่าถ้าไทยจับได้ให้ส่งให้เขาก็ไม่ส่งให้เขาอีก ต้นตอมันเกิดอะไร มันเกิดจากประเทศไทยที่เราไปอำนวยความสะดวก มึงก็เห็นอยู่ว่ามันมีการลากสายสัญญาณจากฝั่งไทยเข้าไปข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านไปตามชายแดน ถามว่าวันนี้ที่มินออนไลน์เข้ามาแฉก็ประเทศมึงนั่นแหละ คนทำไม่ได้เกี่ยวกับกู คนของประเทศมึงเจ้าหน้าที่มึงที่ทุจริตคอร์รัปชันแต่วันนี้กลายเป็นว่าอะไรครับกำลังจะขายขี้หน้ากำลังจะประจานตัวเองว่ามึงแม่งไร้น้ำยา แล้วมึงก็แก้ปัญหาไม่ถูกจุด มึงตีโจทย์ยังไม่แตกซะด้วยซ้ำว่าไอ้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันจะต้องปราบตรงไหนที่ต้นตอมันอยู่ตรงไหนนะยิ่งมึงเดินทางไปเพื่อจะบอกท่านสีช่วยหน่อยมาปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เรื่องส้นตีนขนาดนี้นะเออวันนี้ผมเห็นที่นายกอุ๊งอิ๊ง